ส่วนทางด้านนายยุทธพรพิรุณสารรองผู้ราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ อำเภอภูผาม่านไปลงพื้นที่ตรวจสอบน้ำท่วมที่บ้านโนนเตาเหล็กหมู่ที่10บ้านหนองแห้วหมู่3บ้านนาท่าลี่และบ้านสแกลเครือตำบลวังสวาบอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น ไป เจอกับพี่น้องประชาชนนะคะซึ่งบ้านเรือนส่วนใหญ่ได้รับความเสียหายพื้นที่การเกษตรของพี่น้องประชาชนเนี่ยถูกน้ำท่วมสูงประมาณ 50-60 เซนติเมตรซึ่งทางพันโทสงบสุรินทราชผู้บังคับกองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่8ค่ายมหาศักดิพลเสพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นก็ได้สั่งการให้ชุดบรรเทาสาธารณภัยกองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่8ไปร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะไปลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านขนย้ายข้าวของขึ้นสู่ที่สูงแล้วก็เตรียมอพยพชาวบ้านหากเกิดน้ำป่าไหลหลากพร้อมทั้งช่วยกันวางกระสอบทรายกันน้ำเข้าบ้านค่ะแล้วก็เตรียมทำความสะอาดบ้านเรือนนะคะหลังน้ำลดด้วยรวมถึงเตรียมกำลังพร้อมเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ